สวัสดีรอบเย็นนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลครับผม คลิปที่เท่าไรแล้วเนาะ6ละมั่งวันนี้นะฮะ เดินทางกลับจากสีกอก็อัปเดตห้องน้ำนะฮะ
แล้วโรงทานเหมือนที่บ้านเลยเหมือนที่บ้านเลย
แล้วก็มา ทำภารกิจตอนเย็นด้วยกันนะครับผมนะฮะ โอ้โหดอกพวงครามคิดถึงหน้าบ้านป้าเทบ้านที่กรุงเทพเลย มีเป็นสิบสิบช่ออันนี้เรามีช่อเดียวนะฮะ มะละกอไอ้นั่นแขกดำตำไม่อร่อย
เนื้อเหนียวใช่ไหม
ไม่ใช่แขกดำอะไรนะฮอลแลนด์ นะต้องกินสุกเท่านั้นถึงจะอร่อยนะว้านะครับคุณผู้ชม ไปไหนกันเนี่ยฮะถือกล้องคนละอันสองอัน ฮะไปไหนกัน
โอ้ ดูดิเดี๋ยว
เป็นยังไง
มันทำไมแป้นเลยเนี่ย
มันสีแป๊ดเหรอ มันปรับได้ บนเหลือบนรอด
ตัวนี้แหละเราถึงมีภารกิจทั้งวี่ทั้งวันน่ะ
โน่น ในภารกิจของเราเนี่ยแหละเพื่อสองตัวนี่แหละนี่ นะมีหลายท่านถามมาว่าร้านกล้วยทอดเนี่ย เขาไม่ขายแล้วเหรอ เขาไม่ขายแล้วครับผมนะเขาไปทำอาชีพใหม่อาชีพอะไรปุ๊
เขาไปส่งของ
นะฮะเขาไปเป็นพนักงานส่งของของ Flat Express นะครับ
ดี
นะฮะแล้วก็มีคำถามมาอีกว่าเอ้าหญ้าตรงนี้เขาไม่ได้ฉีดยาเหรอ ไม่ได้ฉีดครับผมนะมันเป็นทุ่งหญ้าเปล่าๆไม่ใช่สวนยางพาราไม่ใช่ นะสวนมันนะสำปะหลังเนาะนะครับก็จะไม่มีการฉีดเนาะนะครับ เป็นทุ่งหญ้านะฮะที่อยู่ในพื้นที่ นะของร้านกล้วยทอดเก่านี่แหละเนาะนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้งานอะไรนะฮะจุดนี้เขาก็ปล่อยไว้เปล่าๆเนาะนะครับ อ้าวเราคิดว่าเรามาคนแรกซะอีก มีคนมาก่อนเหรอเนี่ยเป็นไปได้ยังไงกัน
ไม่อยากจะเชื่อเลย
สุดตะลึง สุดอึ้ง น้ำตาแทบไหล
มาดูสิเขาตัดหญ้าให้แล้ว
อ้าวเหรอ นี่ไงเขาตัดหญ้าให้เราแล้วเจ้าของที่เจ้าของนาเนี่ยไง
อ๋อเหรอ
เราก็แบกเอา
แบกเอาเลยหอบเลย
อ๋อนู่นเราที่เกี่ยวนู่นนะ
ตัดหญ้านาเขาแล้วเราก็หอบเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม
อ้าวทำไมพี่แอนไปจอดรถหลืบแท้ ถอยมานี่แม่
ก็ว่าจะไปตัดตรงนู้นไง
ตอนแรกว่าจะลงไปตัดไง
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะลงไปแต่เปิดว่าเจอว่าเขาตัดไว้ให้แล้วเราก็มาหอบเอา
เอาหอบไปใส่รถ
เกี่ยวอยู่ตรงนั้นเด้อสองเกี่ยว
เคียวก็มีอยากได้อ่อนๆสวยๆก็เกี่ยวเพิ่ม เดี๋ยวพี่เสือจะไปเกี่ยวเพิ่มแล้วกัน
ไอ้ย่าออกมามันไม่น่ากินเลย
ไม่น่ากินบ่เออเอาประเด็กยก
มา
ไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวตรงนู้นไป
อินทิราบอกว่าไม่น่ากินเลยอ่ะไป
ทางนู้นทางนู้น
เกี่ยวตรงที่นะ
ตรงนี้มันอ่อนๆนี่ไง
เออเอาไป
อ่อนๆสวยๆมายกก็ยกอาญาระวังเหยียบเคียวเด้อ
มาแม่ผู้ใดจะยก
ไปเดี๋ยวเอาแถวนี้แหละ
เนี่ยไว้ตรงกระเป๋าย่าแล้ว
เออนี่ไง อ่อนๆก็มีอย่าไปตรงนั้นนะเจอแล้ว
อะไร
ฮะ
แตน
แตนเหรอ อ้าว
แตนหรือว่าอะไร
ไหนตรงไหนหูอ่ะ
แตน นะ
หนัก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 
หนักมากเลยเสือ
ทำท่าหนักมาสันหันกล้องมาให้หน่อย มันไม่ใช่ซูมบอก
โอ้ อะไร
จ้าอันบ่ได้แสดง
ชาวพี่
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อิติ้งเพลอ
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
คุณชายน้อย
เอา หนึ่งสองสาม
คุณชายน้อย
เมื่อกี้นี้ยังเป็นคนขับรถอยู่เลยตอนนี้ไม่
วันนี้
เป็นไปแหละอาหารมาเลยไปในบ้าน
เด็ก เขามองเขาบอกว่าพี่เป็นอะไร
ไปในบ้าน
เด็กเขามองมาบอกพี่เป็นอะไรน่ะ
ตอนนี้
ชายน้อยชายน้อยกับ
ใจน้อยใจน้อยโดน
ชายน้อยมาเจอน้องสาว
เจอสึกหนักใจน้อย
ใช่มาเจอน้องสาวอ้าว
ปูเรียกอะไรเหรอ
ฮะ
เอา
เรียกอะไรเหรอ
ก็หันมาแล้วเมื่อกี้
อืม
น้องสาวก็มาเถอะเสด็จพี่
เออเอาไปลุย
แข่งกันใครจะชนะ เดี๋ยวดีๆระวังแฟนต่อย
มันมีรังแตนด้วยคุณผู้ชม ต้องระวังนะจ๊ะนะจ๊ะ
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวก็
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
ตะวันลับฟ้าพี่จ้าน้องเฝ้าทวิน
เอาตรงไหนตรงนั้นเอาตรงนี้
จะรอจนชั่วชีวิน ตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไม่ลง
ลงแขกเกี่ยวหญ้า
แต่ลง
นี่เนี่ยหญ้าแบบนี้มันชอบหญ้าอ่อนๆสั้นๆเนี่ย
ใช่ชอบหมดเลยเอาเลย
ไม่ต้องเอายาวมาก
เมื่อกี้มันมองตามรถด้วยเมื่อกี้
ฮะ
มันรู้เลยนะ
คือมันจำไม่มันจำได้ตั้งแต่วันที่มาเกี่ยว
มันรู้ถ้าได้ยินเสียงรถมันคิดว่า
ทีนี้ ขนไปเต็มเลยไง
ขนหญ้ามาให้มันแล้วมันบอกอย่างนี้
ก็นั่นไงมันก็เลยจำรถไงย่า ตั้งแต่วันนั้นเลยอ่ะ
แค่มันพูดไม่ได้เฉย
ใช่เพราะว่าถอยเอาไปไว้ให้เขาไงวันนั้น
สุดดีใจ
บุญเหลือบุญรอดน้ำตาแทบไหล
อืม
เมื่อเห็นหญ้าขนมาเต็มคัน เนี่ยหญ้าอ่อนอย่างนี้แหละค่อยชอบเนี่ย
เคยกินเหรอ
เคยกินมาแล้วบอกไง
เขาก็บอกแล้วไงเปิดรับสมัคร
เคยกินมาแล้ว
เนื้อคู่อายุไม่ต่ำกว่า20อ่ะ
อืม
นี่แบบนี้อ่อนๆจริงๆเลยเนี่ยเคี้ยวกรุบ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 เลยเนี่ย
เจ้ารู้ไหมว่าแต่ก่อนก่อนค่อยมาทำ YouTube ค่อยทำอะไรมาก่อน
ทำอะไรเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ค่อยแบกกระสอบข้าวสารมาก่อนนะ
อ๋อ
ทำงานโรงสีนะ
เออ น่าจะได้อยู่ปุ๊
โอ้บอก
เป็นมาทุกอย่างจริงเนาะ
เอออ่ะ
ไม่ใช่ฉายาค่อยเขาว่าค่อยทำงานอยู่โรงสีมา
ไป
แบกกระสอบข้าวสาร อย่าหาว
เพื่อนกันเพื่อนกัน
การเพื่อนกัน
พรุ่งนี้อยากไปเที่ยวบ้านเราเหรอ เดี๋ยวเราพาเธอไปเที่ยวบ้านเรานะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
นั่นบอกมันเอง เขาบอกหมาเห่าอย่าไปเห่าตามสิบ้า
เดี๋ยวกล้องมาไหม
เดี๋ยวหัน ไปทำไม
ทำไมไป
เขาไปหารังแตนเขาเคยโดนต่อยตรงนั้น
มันมีรังแตนอยู่ตรงนู้น
เขาก็เลยชอบ
มันมีรังแตน
มันเห็นไง โอ้แต่
ไม่เป็นไรเราเขาชื่อแตนอยู่
แตนหาแตนบ่
โอ้สวย อันไหนสวยก็เกี่ยวตรงนั้นเลย ไม่เป็นไรใครเกี่ยวตรงไหนก็เกี่ยวไป
ยังไงเจ้าของเขากำลังตัดฝั่งโน้นให้
เห็น
เขาบอกว่าเอาโลดบอกเขาตัดนะแต่ว่ามัน
มันรวมเหรอ
แล้วไปเดินดูไหมมันมีท้องนาดูดิ เดินไปดูบ้างไหม
ไหน
เขาตัด
เก็บตรงที่เขาตัด
เดินรถประดาเจ้าวะ
ฮะ
เดินเรื่องงาม
คุณละ
ตรงไหนดาดา
เอาไปเกี่ยวไว้ทั้งคุณ
นี่อ่อนๆตรงนี้ก็ได้เนี่ยดาดา
ย่าเราไปเกี่ยวไว้ตรงนั้นแล้วก็ให้เขาเอารถใส่
ฮะ
งานสิ เอาพอได้รถหนึ่งนี่นะให้มันกินตอนแรกนี่นะ
เออนั่นละ
เกี่ยวตรงไหน
มาแค่นี้ละ
เนี่ยตรงนี้ก็สวยนี่ปุ๊
ไปหันไป
ไปไปไป
เนี่ยอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆเนี่ย
ยังไงเขาก็เกี่ยวอยู่แงกแงกแงก
เออเขาก็ตัดอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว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 
มาสิเหลือมาเค้งตัวเด้
เอากระตาก่อน
เขาก็ตัดแอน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 อยู่เออ
วางไว้วางไว้เดี๋ยวเก็บเอง วางไว้เลยแผนกตัดอ่ะเดี๋ยวแผนกเก็บเอง
ย่าดูรังแตนรังแตนรังแตนด้วย
นี่นะก็
โอ้ใครไปวิ่งเห็นเลย ประดานี่ ปล่อยว่าไม่เที่ยว
เสือเกี่ยวให้แม่ดา
อ่อนๆงามๆเนี่ยลองดูสิ กินสิ
กินได้เหรอ
มันมีเพื่อน
หมามันเลิกเห่าแล้ว
ผลไม้คนละมือ
ทำไมหมามันเลิกเห่าแล้วอ่ะ
เต็ม เอา
แผ่นโซลาร์เซลล์บักหลาย
มันได้ยินเสียงค่อยเหรอ
เอาก็ใช่ไง
มันออกนอกเขตแล้วไง มันออกนอกเขตแล้ว
ก็เสือบอกว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมันก็เลยเงียบ
เฮ้ยเราไปแบกเอาที่เขาเขียวนั่นหรือเปล่า
เออป้าเดินหน้าป้า
ไปแบกเอาที่เขาตัดนั่นดีไหมเนี่ย
มันต้องเดินเข้าออมทางนู้นมันตรงนี้เข้าไม่ได้
แต่ได้ไปคนเดียวเด้อ
อ๋อ
มันต้องเดินเข้าอีกสองซอยข้างหน้านู้น
เราไม่ไปหรอกเราอยู่ตรงนี้
อ๋อนั่นๆเขายังเดินไปทางโน้นเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
ลองดูที่เขาเดินมา
อ๋อมันไก่โพด
คือฟ้าห้องบึมบึมแล้ว
ถ้างั้นก็ให้เขายกมาให้เราสิ
เฮ้ยไม่ได้
ฟ้าห้อง
ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
ไม่เหมาะใช่ไหม
มันไม่เหมาะ เขาตัดแล้วถ้าเราอยากได้
เออเดี๋ยวไปเอากองไว้เลย
นี่แบบนี้แหละนี่แบบนี้แหละนี่อ่อนๆเนี่ย
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีแกนเนี่ยมันกินได้หมดเลยเนาะดาด้าเนาะ
โอ้มันกินได้หมดเลย
กล้องหัน
กล้องก็หันไปนี้เหรอ
ไปทั่วทิศทั่วแดนเลยกล้องค่อยเนี่ย
กล้องค่อยอยู่ไหน
หันมาให้แล้ว
ไม่ ยาก
เห็นแล้วเห็นทุกคนแล้ว เห็นสู่ผู้สู่คนแหละพี่น้องเอ้ย เห็นแม้กระทั่งรังแตนอ่ะตอนนี้
ได้อันนี้ก็ได้นี่
หญ้ายังงามแท้
เออนี่ได้หมดเลยนี่
หญ้าเพชร
อยากเพชร
หญ้าเพชร
นี่อันนี้หญ้าอะไรอ่อนๆตรงนี้หญ้าอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้าอยู่กับพระดาคนนี้ เสียยากให้แม่บุญเหลือ กับน้องบุญรอด
นี่อ่อนๆนะเนี่ย
ดาด้านี่ เอา
เป็นเล่นไป
นี่จ้ะ
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
โอ้โกนั้นสวยเลยนะ โอ้โกนู้นน่ากินมากเลย
<laughs> เสือบอกว่าโกนั้นน่ากิน
มันอ่อนมากเลยนั่นน่ะ
เราไปนี่มันราคาหมดเลย
แต่ค่อยเป็นวัวนะค่อยน้ำตาไหลเลยนะเจอแบบนี้
มันกินได้เหรอ
จะเอาให้มันกินกี่วันเนี่ย
ใจไงเจ้าของดูแลดีดีใจ
จะเอาให้มันกินกี่วัน
เอาลืมปิดตา
ฮะ
พอแล้วเพื่อนๆพอแล้วปะ
จะเอาให้มันกินกี่วัน
อีก
ยังไม่พอแปด
โอ้ยหนา
อีก
ค่อยมันเก่านะ
อีกตะกร้าหนึ่งอีกตะกร้าหนึ่ง
ไป20 นาทีแล้วครับ
ได้ยัง
อีกตะกร้าหนึ่ง
น่าทำอะไรอยู่
ก็บอกว่าคลิปส่วนตัวลงทีหลัง
เออคลิปส่วนตัว
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง
คลิปส่วนตัวมันต้องรีบ
อืม
อันนี้เขาเรียกหญ้าเพชรบอก
อย่าเฟกอย่าเฟก
เดี๋ยวนะ
นี่เสือแบบนี้มันก็กินนี่
ก็ค่อยเห็นย่างสวยไงก็เลยบอกว่าเอา
นี่
หญ้าเพชรคือหญ้าที่อยู่บนภูใช่ไหม เดี๋ยวนะ
มาเอาเค้กมานี่ก็ได้ปุ๊
บนภูเหล็กไฟใช่ไหมมีหญ้าเพชรเยอะ
ไม่เอาอ่ะ โอ้ประธานจะเบรกกับพี่เสือ
โอ้เนี่ยแบบนี้อร่อยแน่เลย
เนาะมันอ่อนๆเนาะ
เออ
เออ
มันนุ่ม มันอ่อนนุ่มไปหมดเลยเนี่ยเคี้ยวได้หมด
เจ้าก็เกี่ยวมา
เอออยู่ตรงนี้เด้อ ของ FC
เป็นกำลังใจอยู่อย่างน้อยก็5 นาทีนะคะ
แม่แล้ว
ไปแล้ว
แต่คลิปเกี่ยวหญ้าที่ไรก็5 นาทีตลอด คลิปเกี่ยวหญ้านะคือ คนก็ชอบดูเราลุก
ยากงามยากงาม
ก็บอกที่เดินหน้าแล้วก็ไม่เกี่ยวหญ้า
อันนี้มันกินไหมนี่ กิน
ไหนนายผักกระโดน
อันนี้ผักนี้มันไม่กิน
ผักกระโตน มันเป็นสมุนไพรนะ สำหรับคนแต่วัวไม่กิน เพราะวัวบอกค่อยบอกแม่นคน
โอ้ยแต่
เฮ้ย
แฟนอยู่นี่ค่ะ
ได้แต่กำลังเกี่ยว
ใครคนชื่อแตน
ฮะชื่อยายแตนบอก
อ้าว ชื่อยายแตนเหรอ
ว้าวแล้วเปิดเผยแล้ว
อยู่กันมาตั้งนาน
ยายแตน
โอ้ย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าชื่อแตน
แฟนตัวจริง
ว่ารู้แต่จันเพชรไม่รู้ว่าชื่อแตน
เขามีหลายชื่อค่ะ
เอา
หลายชื่อ
ไปครับอ่ะเดี๋ยวก่อนปุ๊โชว์ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้เลย
ไปเดี๋ยวไปเอากล้องไปตั้งก่อน
ไป เราไป เอาเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ก็เกี่ยวต่อให้ครบแปด
เอาของใคร
กล้องไม่ได้ ใจไปขยับไป
เอาของแกไปเอาของแกไปด้วย
มา
ไปเดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรง
โอ้
จอดจอดจอด
นี้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ได้ถึง8หรือยัง
ยัง
ไม่ได้ก็เกี่ยวต่อก็ได้หลังจบคลิปน่ะ
ไรเดี๋ยวเกี่ยวต่อ เดี๋ยวจะเกี่ยวต่อให้ได้แปด
อ้าวถือยาด้วยใครมีเกี่ยวถือ
โอ้เดี๋ยวอันนี้มันบังหน้านี่
เดี๋ยวใจเย็น
ยาด้วย
อันนี้มันบังหญ้า
ใจเย็น
เอ
บังหน้าบังหน้าบังหน้า
อันนี้กล้องใครไปนะกล้องปุ๊
กดให้ค่อยด้วยนะเผื่อค่อยลืมกดอ่ะ
ค่อยหล่อที่สุดค่อยอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว
เอาเราต้องทำภาพ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งกล้องให้นิ่งๆก่อน
ปุ๊พวกเราทำอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ขอค่อยเดินอยู่นะ
ของค่อยได้ไหมของค่อยได้ไหม
ได้หมดทุกคน
ได้หมดแล้วเหรอ
เอาอินทิราอยู่ด้วย
อันนี้ค่อยเพื่อความมั่นใจเอียงซ้ายนิดนึง
เอา
เดี๋ยวไม่เห็นคนหล่อ
1 2 3
1 2 3
เอ๊
เย้ ฝากชมคลิปอย่างน้อย5 นาที
5 นาทีนะคะ